เออสวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทย โอ้ หลังสงกรานต์แล้ววันนี้วันที่สิบเก้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ เออตั้งแต่ กลางเดือนมีนามาจนถึงสงกรานต์ อบรมมาตลอดครับนะ มีพี่น้องชาวสวนยางพาราจาก ทั่วประเทศนะ เดินทางมา มาศึกษาดูงานที่นี่ครับนะวันนี้ว่าง ก็เลยมาอัดคลิปนี้นะ พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทยครับ ฤดูการกรีดยางปีที่แล้วนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หกสิบหก เนี่ย ยางเรามีอยู่สามสิบไร่นะ มีประมาณ สองพัน ต้น ก็แบ่งแบ่งเป็นสองแปลงนะแปลงละสิบห้าไร่ เรามีคนกรีดอยู่ห้าคนนะ สองพัน ต้นเนี่ยมีคนกรีดอยู่ห้าคน อ่า อ่าสองคนแรกอ่ะสองคนผัวเมียเนี่ยกรีดสิบห้าไร่ อีกสามคนเนี่ย เพิ่งหัดใหม่นะก็กรีดสิบห้าไร่ก็แบ่งกัน เรากรีดวันเว้นวันนะยางเนี่ยกรีดวันเว้นวัน แผลที่กรีดเนี่ย ยาวครึ่งหนึ่งของลำต้นนะสวนยางเนี่ยนะ มันปลูกสามครั้ง ก็มีอายุอ่ายี่สิบ ยี่สิบปีสิบเก้าปีสิบแปดปีทีนี้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า ยางพาราอายุยี่สิบปีคือยางแก่นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ พวกยี่สิบปีเนี่ยออกเยอะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับยางเนี่ยอายุยี่สิบปียิ่งออกนะ ทีนี้สถิตินะ สถิติปีแล้วนะ สองคนผัวเมียเนี่ย ขายยางไปสิบครั้ง ขายยางสิบครั้ง ส่วนในสามคนที่หัดใหม่เนี่ยเริ่มต้นใหม่ขายไปเก้าครั้ง รวมนะรวมน้ำยางที่ขายไปทั้งหมดเนี่ยนะได้สิบเก้าตันกับแปดสิบแปดกิโลนะ สิบเก้าตันกับแปดสิบแปดกิโลนะอ่า ถ้าถ้าไอ้นี่มันกรีดสิบครั้งนั้นได้สองได้ยี่สิบตันแน่ครับนะ ขายได้เงินประมาณ อ่า สามแสนเก้าครับนะแต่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 ตัวเลขขายเนี่ยไม่ต้องไปคิดนะเพราะว่าราคามันมันขึ้นมาลงนะเอาน้ำหนักเอาน้ำหนักมาว่ากัน อ่า อ่าได้สิบเก้าตันนะ สิบเก้าตันเนี่ยกรีดหกเดือนนะ ฟังใหม่นะสิบเก้าตันเนี่ยเรากรีดแค่หกเดือนนะ เรากรีดแค่หกเดือนมีคนถามว่า ทำไมกรีดแค่หกเดือนเนี่ยฤดูฝนเรากรีดไม่ได้ครับเพราะมันออกเยอะไง เราเรากรีดหกเดือนเนี่ยแต่มันจะได้เท่ากับ ชาวบ้านที่เขากรีดสิบเดือนครับ ฟังใหม่นะ ยางสองพันต้น กรีดหกเดือน ได้น้ำยางสิบเก้าตันกว่านะสิบเก้าตันกว่านะ ซึ่งตัวเลขเนี้ยเราเราเราเปรียบเทียบกับสวนข้างเคียงแล้วว่า สวนข้างเคียงทำไม่ได้ถ้าหกเดือนนะ เขาต้องได้สิบเดือนที่จะได้ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นจากจุดเนี้ย คำพูดตรงนี้นะเจนว่าหนึ่ง เราทำงานน้อย เราทำงานหกเดือน ได้น้ำยางเท่ากับเขาทำงานสิบเดือนนี่เราทำงานน้อยนะทำงานน้อยอืม ทีนี้ทำงานน้อยมันดียังไงนะ คนกรีด ก็ไม่โทรมครับนะ เพราะทำน้อยอย่างสองคนผัวเมียรับผิดชอบสิบห้า สิบห้าไร่นะ วันหนึ่งผัวกรีดแค่สองร้อยห้าสิบต้น อืม อ่าเมียก็สองร้อยห้าสิบต้น พอรุ่งขึ้นอีกวันก็ไปกรีดอย่างเงี้ยสลับไปอย่างเงี้ย ร่างกายก็ก็ไม่ก็ไม่ไม่เสื่อมโทรมครับนะทำงานน้อยๆแต่ได้เยอะนะอันดับแรกนะคือทำงานน้อยอืม อ่าพอทำงานน้อยปุ๊บก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นอืมอ่าก็เลี้ยงวัวนะ ตอนเย็นก็ตัดหญ้า อืมแล้วก็ไปเลี้ยงวัวอืม อ่า เลี้ยงวัวเสร็จก็มาเลี้ยงหมู แต่แต่ที่เขาเลี้ยงเป็นหมูหมูหมูลูกครึ่งนะคือตัวแม่พันธุ์เนี่ยเป็นหมูป่านะแต่แต่พ่อพันธุ์เนี่ยเป็นลาสไว้นะพอลูกออกมาก็เป็นลูกครึ่ง ซึ่งพวกเนี้ย ตลาดที่แก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารต้องการมากนะมีมีอาชีพอยู่อยู่อยู่สามอย่างแล้วนี่ กรีดตัดยาง เลี้ยงวัวอืม แล้วก็เลี้ยงหมู ส่วนไอ้พืชสวนครัวก็ปลูกกินเอง อืมไม่ต้องซื้ออืมไม่ต้องซื้ออันนี้มีเวลาว่างมีคนมาจากอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ มาจากอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรนะและมาจากอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรนะมาเยี่ยมผมเนี่ยเล่าให้ฟังตรงกัน สองคนผัวเมียเนี่ยนะ กรีดยางสี่สิบไร่ครับสี่สิบไร่นะอืมเขาบอกว่า ตีสองตื่นมาเลย ตื่นมาพอตื่นมาปุ๊บเนี่ย หน้ายังไม่ล้างฟันยังไม่แปรงเนี่ย ฉีกกาแฟนะกรอกใส่ปากเลยกรอกใส่ปาก แล้วก็เอาเอาอีกซองใส่กระเป๋าด้วย เดินกรีดยางเดินตัดยางครับ จากตีสองไปถึงตีสี่เนี่ย รู้สึกว่า ฤทธิ์กาแฟหมดแล้วก็ฉีกอีกซองที่สองกรอกใส่ปากครับเนะ กรีดไปถึงหกโมงเช้า พอหกโมงเช้าเสร็จพอดีนะเสร็จพอดีนะ มาหยอดน้ำกรด มาหยอดน้ำกรด กว่าจะได้กินข้าวเที่ยงเนี่ยเออกว่ากว่าจะได้กินข้าวเช้านะ มันว่าประมาณสี่โมงเช้านะอืม อ่ะเดินตัดยางเนี่ย พอๆกับเดินจากสกลนครไปอุดรธานีครับ เดินกรีดเดินหยอดน้ำกรดนะพอๆกับเดินจาก อุดรมาสกลครับ มันไม่ไหวนะ มันไม่ไหวผมดูหน้าตาเขาเลยว่าโอ้โหอมโรคนะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มาจากอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยผมบอกว่าอีหนู ถ้ามึงยังทำแบบนี้อยู่มึงตายแน่ ผมบอกว่าต่อไปนี้ต้องเลิกครับ ใครมียางสี่สิบไร่เนี่ยนะ สี่สิบไร่นะ ผมบอกว่า อีกยี่สิบไร่เนี่ย พักไว้เลยไม่ต้องกรีด ให้เขาโตไปคุณกรีดแค่ยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่เนี่ยมาแบ่งกันว่าวันนี้กรีดสิบไร่พัก มากรีดอันนี้สิบไร่พัก กรีดวันเว้นวันนะ ถ้าคุณทำอย่างเนี้ยคุณจะได้ผลผลิตเท่ากับคุณทำพร้อมกันสี่สิบไร่ครับเพราะถ้าคุณทำสี่สิบไร่นะ คุณไม่มีเวลาดูแลสวนนะครับ นี่นี่คือเรื่องจริงประเภทที่ว่าทำเยอะๆทำเยอะๆอยากได้เยอะๆเนี่ยไม่ใช่ครับตายทั้งคู่ครับ คนกรีดก็ตายครับคนตัดยางก็ตาย ยางก็ตายเพราะไม่มีเวลาดูแลรักษาเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าต่อไปนี้เราเลิกคิดได้แล้ว เราเลิกคิดครับเลิกคิดว่าจะทำเยอะๆทำเยอะๆเลิกคิดครับ ให้ให้ดูสวนที่ของผมเป็นตัวอย่างเนี่ย ยางพันต้นนะยางพันต้นเอาของจริงนี่แหละเอาเอาเอาไอ้ตัวนี้แหละยางพันต้นนี่แหละอืม วันหนึ่ง เมียเมียเมียตัดยางเนี่ยสองร้อยห้าสิบต้น ผัวตัดยางสองร้อยห้าสิบต้น รวมก็เป็นห้าร้อยแล้วถูกไหม รุ่งขึ้นอีกวันไอ้พวกนี้พักไปไปตัดไอ้พวกนี้ก็คนละสองร้อยสิบต้นก็พันต้นเวียนอยู่เนี้ย สุขภาพคนก็ไม่เสีย อ่าถ้าท่านทำเยอะๆเนี่ย ทำเยอะ หวังว่าจะได้เยอะเนี่ยไม่จริงครับ ถ้าท่านทำเยอะ หนึ่ง ท่านไม่มีเวลา ไม่มีเวลาพักผ่อน สุขภาพท่านก็เสีย และไม่มีเวลาดูแลต้นยาง ต้นยางก็ ก็อยู่ไม่รอดครับหมายว่าไปทั้งคู่ แต่ถ้าถ้าทำน้อยนะถ้าทำน้อยนะ หนึ่ง ผล ผลผลิตจะได้เยอะ คนก็สุขภาพไม่เสียครับนะที่สวนผมเนี่ยนะ เวลาผมแบ่ง แบ่งกับอ่า อ่า คนตัดยางนะ อย่างพันต้นที่เราขายเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณยางก้อนถ้วยนะอืมยางก้อนคุไม่ใช่ก้อนถ้วยนะก็ประมาณ ตันสองตันสอง อ่าเราแบ่งกันหกสิบสี่สิบนะ คำว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็นของเจ้าของสวน อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของคนตัดยางครับนะแต่ รายจ่ายที่เกิดขึ้นในสวนเนี่ย เจ้าของสวนออกทั้งหมด จ่ายทั้งหมดอย่าลืมนะครับพี่น้องที่เป็นเจ้าของสวนนะ อย่าไปหารสองกับกับคนตัดยางนะเพราะคนตัดยางอ่ะ ลึกๆอ่ะเขาไม่อยากจ่ายหรอกพวกค่าปุ๋ยค่าอะไรพวกนี้นะเราที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ยเราออกให้หมดครับ แล้วทำแบบนี้คุ้มค่าครับนะอย่างที่ที่สวนผมเนี่ยนะ ปุ๋ยเนี่ย เราเราเน้นขี้ไก่เป็นหลักนะ ผมเน้นขี้ไก่เป็นหลัก แล้วผมใส่ที่หนึ่งสามสิบไร่นะใส่สองรถพ่วงเลยนะสองรถพ่วงก็คือหกสิบตันนะสองรถพ่วงหกสิบตันนะอืม แต่ว่าใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณห้าปีนะถ้าใส่อย่างนี้นะประมาณห้าปีแต่ถ้าท่านไม่ใส่แบบผมเนี่ย ท่านใส่ทุกปีได้อืมทีนี้การใส่ปุ๋ยเนี่ย จะใส่มากใส่น้อยเนี่ย มันมันบอกไม่ได้ครับนะมันต้องดูต้นยางครับนะถ้ายางใบออก อ่าเขียวจนออกเหลื่อมสีดำแล้วสะท้อนแสงวับวับวับ นั่นแสดงว่าพอแล้วพอแล้วครับนะ ดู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 สีของใบ ดูลำต้นก็ได้นะ ว่าเราจะใส่มากใส่น้อยหรือจะใส่เมื่อไรครับนะอ่าอันนี้อันนี้คือค่าปุ๋ยนะทีนี้เวลาพ่นน้ำหมักเนี่ย เวลาพ่นน้ำหมักนะ ที่สวนผมเนี่ยนะ เอาเอาเป็นที่ที่สวนเลยนะ เวลาพ่นน้ำหมักเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยผมพ่นสี่ครั้ง สี่ครั้ง คือหมายความว่าพอฝนตก ดินชื้น ต้นยางชื้น เราเริ่มพ่น แต่ผมพ่นเข้มนะ <laughs> พ่นเข้ม ครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาจจะพ่น น้ำหมักหนึ่งลิตร ต่อน้ำห้าลิตรหรือสิบลิตรก็ได้ก็ประมาณนี้เอาเข้มๆครับนะหลังฝนตกนะหลังฝนตกนะ พ่นไปครั้งที่หนึ่ง สิบห้าวันต่อมาก็ พ่นเป็นครั้งที่สอง แต่บางทีบางทีก็เกินสิบห้าวันนะผมดูช่วงฝนเพราะเวลาเราพ่นเราพ่นพ่นอย่างโชกเลยนะให้เปียกทั้งลำต้นนะแล้วก็ให้อาบตามพื้นดินด้วยนะครั้งที่สอง แล้วประกอบมาพ่นครั้งที่สามแล้วจบละทีนี้สามครั้งสามครั้งอันเนี้ย เจ้าของสวนจะเป็นคนออกรายจ่ายทั้งหมด จ่ายทั้งหมดเบี้ยเลี้ยงก็จ่ายก็ให้กับ ลูกลูกน้องเราเนี่ยวันละสี่ร้อยจ่ายเข้าไปเลยนะ ทุกอย่างเจ้าของสวนจ่ายหมด ทีนี้พ่นอีกครั้งหนึ่ง คือครั้งที่สี่นี่ตอนปิดหน้ายาง แต่ถ้าท่านทำทำทำไม่เยอะนะบอกประเภทมี ห้าไร่สิบไร่อะไรพวกนี้นะถ้าท่านทำเองเนี่ยท่านพ่นบ่อยๆได้ โดยเฉพาะวันไหนที่ฝนตกแล้วท่านไม่ได้ตัดยางท่านพ่นเลย ท่านพ่นเลยพ่นบ่อยๆได้ครับยางจะออกเยอะเมื่อไหร่เนี่ย ให้ดูที่ยุง ปกติสวนยางพาราทุกสวนในประเทศไทยหรือในโลกเนี่ยยุงจะเยอะ ชาวบ้านก็จะ ชาวสวนยางก็จะใช้ยากันยุงอ่ะผูกติดหลังเวลาไปตัดยางนะ แต่ที่สวนผมไม่ต้องครับยุงไม่มี ถ้าถ้ายุงไม่มีแสดงว่าเราใส่ปุ๋ยคอกได้ที่ครับเราพ่นน้ำหมักได้ที่ยุงอยู่ไม่ได้ครับนะจุลินทรีย์เนี่ยจะลงไปควบคุมพวกเชื้อเห็ดเชื้อราที่ก่อโรคในสวนเนี่ยอย่างชะงัดครับนะเพราะฉะนั้นพวกราไฟทอปธอราราดำราสีชมพูและยุงเนี่ย จะไม่ก่อโรคในสวนยางครับ ตัวตัวชี้วัดคือยุงนะตัวชี้วัดคือยุงอืมอ่า ทีนี้ ถ้าต้นไหนที่มันป่วยนะ ในสวนเนี่ยสวนสามสิบสี่สิบไร่เนี่ยมันต้องมีแหละต้นป่วยนะ คำว่าอาการป่วยของมันก็คือถ้าท่านตัดตัดยางแล้วไม่ออกนะ นั่นคือเขาป่วยนะ ท่านต้องหยุดนะ ท่านต้องหยุด ห้ามย้ายนะบางคนพอตัดขวาไม่ออกย้ายไปตัดซ้ายตัดซ้ายออกขึ้นไปตัดข้างบน อย่าครับนั่นคือเขาป่วย ถ้าเขาป่วยนี่รีบไปพ่นน้ำหมักครับนะรีบไปพ่น พ่นบ่อยๆนะ ทีนี้ ท่านก็บอกลูกน้องเด็กบอกเฮ้ยต้นไหนที่มันป่วยเนี่ยให้เอาเชือกไปมัดเอาไว้ เอาเชือกฟางก็ได้เอาเชือกฟางไปเป็นเพื่อเป็นไอ้เครื่องหมายว่าต้นนี้มันป่วยนะ เราจะได้เอาน้ำหมัก อี เอ็ม ที่เรามีอยู่เนี่ย ไปพ่น เนี่ยไปพ่นแต่ถ้าถ้า ถ้าสมมติว่าท่านมีมีต้นมันไม่มากนะไม่มากมีประมาณ ห้าไร่หกไร่เนี่ย วันไหนฝนตก ท่านไม่ได้แต่ท่านพ่นเลยเป็นการให้ปุ๋ยทางต้น พวกนี้ มันจะทำให้ท่าน สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ ยางเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยปีนะ <laughs> ผมมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งครับต้นยางต้นแรกที่ปลูกที่อำเภอกันตังเนี่ย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ปีนี้ผมเป็นนายอำเภอกันตังเนี่ยกับทีมงานนะ ไปส่งน้ำต้นยางนี่เลยนะ <laughs> ถือว่าถือว่าเป็นการคารวะนะ ถือว่าเป็นการบูชาบุญคุณที่ต้นยางเนี่ย ที่สามารถเลี้ยงเศรษฐกิจประเทศไทยได้เนี่ยครับ อย่างผมเนี่ย ผมพูดเลยนะว่า ยางพาราคือเทพเจ้านะ ที่มาโปรดคนอีสานเนี่ย เพราะเดิมคนอีสานเนี่ยปลูก รุ่นผมเป็นเด็กปลูกปอแก้ว ปอกระเจา มันสำปะหลัง อ้อย แล้วมายางพาราครับ ยางพาราเนี่ยถึงแม้ว่าราคาจะตกนะราคาจะจะจะไอ จะตกต่ำยังไงก็แล้วแต่ครับนะ ปีหนึ่งเนี่ย ผมขายได้สิบครั้งนะ มันมีพืชชนิดไหนบ้างใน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 ประเทศไทยเนี่ย ที่อยู่นอกเขตชลประทานแล้วขายได้มากถึงสิบครั้งนะปีนึงขายอย่างของผมปีนึงขายได้สิบครั้ง แล้วจะอยู่ได้หกสิบเจ็ดสิบปีนะ เคยมีเคยมี ท่านรองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยและคณะมาเยี่ยมสวนผมเนี่ย ผมถามว่ายางนี่ยางสวนผมเนี่ยจะอยู่ได้สามสิบสี่สิบปีจะได้สบายมากผมว่ามันอยู่ได้อีกสี่สิบปีนั่นเนี่ยผมตายก่อนมันแน่
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะได้ฟังว่าที่ผมบอกต่อไปนี้สวนยางไม่โค่นเนี่ยมีความเป็นไปได้ถูกไหม
ได้ครับ
ถ้าเปลี่ยนรูปแบบการจัดการสวนยางแบบใหม่ใช่ไหม
จะค้นทำไมเราปลูกยางไตห่าไป
อ่า นี่แหละเราชอบเนี่ยนี่แหละ
นี่แหละคือคือคือแนวทางยั่งยืนสวนยางว่า คนรุ่นปู่เนี่ยปลูกนะคนรุ่นปู่เนี่ยปลูกนะ กรีดได้ถึงรุ่นหลานน่ะถ้าเราจัดการเขาดีๆนะจัดการเขาดีๆอืมเอาทีนี้มีคนถามผมเรื่อง เรื่องอ่าการพักหน้ายางเนี่ย ถามว่าการพักหน้ายางจำเป็นไหมนะ ตอบไม่ยากครับเรื่องนี้ ตอบไม่ยากเรื่องการพักหน้ายางเนี่ย คุณรู้จักบัวขาวใช่ไหม บัวขาวอายุสี่สิบปีเนี่ยถ้าบัวขาวต่อยทุกเดือนเนี่ย บัวขาวจะจะต่อยได้ถึงทุกวันนี้ไหมไม่ได้ครับบัวขาวก็ต้องพักทำไมพักพักเพื่อให้ร่างกายมันฟื้น เมนี่บาเกียว โมฮัมหมัดอาลีพอเขาต่อยปุ๊บเขาก็ต้องพักร่างกาย เพื่อให้ฟื้นพอร่างกายฟื้นเขากลับมาซ้อมมาซ้อมแล้วคึงชกยางเหมือนกัน อย่าลืมนะ ต้องพักหน้ายาง อย่างผมเนี่ยปีหนึ่งพักหน้ายางหกเดือนนะ อืม ปีหนึ่งพักหน้ายางหกเดือน ตัดยางหกเดือนพักหน้ายางหกเดือนท่านก็จะสงสัยว่าเอ้า กรีดยางหกเดือนเนี่ยแล้วอีกหกเดือนทำอะไรกินผมก็บอกมันต้องมีอาชีพเสริม ยางนี่คืออาชีพหลักอาชีพเสริมก็คือวัว เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำสวนครัว อืมเราต้องทำแบบนี้แต่ถ้าท่าน สองคนผัวเมียกรีดยางสี่สิบไร่เนี่ยแค่ดูแลยางท่านก็จะตายห่าแล้ว ไปไม่รอดการพักหน้ายางจำเป็นนะ การพักหน้ายางจำเป็นทีนี้ การใส่ปุ๋ยคอกที่พูดซ้ำอีกทีนะอย่าลืมนะผมใส่ขี้ไก่เป็นหลักนะ ห้าปีใส่ครั้งนะ ยางสามสิบไร่ ใส่ทีหนึ่ง สองรถพ่วงสองรถพ่วงก็คือหกสิบตันหกสิบตัน รถพ่วงหนึ่งเนี่ยประมาณแสนบาทนะเอ้ยประมาณห้าหมื่นบาทนะปุ๋ยเนี่ยรถพ่วงหนึ่งถ้าถ้าถ้าเขาเอาขี้ไก่ล้วนนะใส่กระสอบมานะสามสิบตันเนี่ยประมาณห้าหมื่นบาทนะ แต่ถ้าขี้ไก่แกลบก็จะถูกกว่านั้นแต่ถ้าเขามาเทเบ้าเนี่ยก็จะถูกกว่านั้น อ่า ผมใส่ทีหนึ่งแสนบาทนะ แสนบาท สามสิบไร่นะ อ่าแต่ว่าห้าปีใส่ครั้งอ่ะ มันถูกปีละ ไม่เท่าไหร่อ่ะ มันถูกอันนี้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 สำหรับปุ๋ยคอกนะแต่ถ้าท่านมีหมูมีวัวมีควายอยู่ในนั้นท่านก็เอาปุ๋ยเนี่ยมาใส่ในสวนยางครับหรือถ้าใครอยู่ใกล้ฟาร์มหมูฟาร์มหมูของ ซี พี ที่เขาเลี้ยงหมูสี่ร้อยห้าร้อยตัวนะหรือใกล้ฟาร์มที่เขาเลี้ยงปลาดุกเป็นอุตสาหกรรมเนี่ย น้ำในบ่อปลาดุกเขาให้ฟรีนะ น้ำล้างคอกหมูเขาให้ฟรีท่านไปขนมาใส่ในสวนเลย แต่พอใส่นะพอใส่เสร็จเนี่ย ท่านต้องอย่าลืมนะควบคุมด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มนะทีนี้มีคนถามว่า ถามเยอะเรื่องนี้ว่า สวนผมเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีไหมนะ ผมใช้นะใช้ในถังหมักไง <laughs> ถังสองร้อยลิตรเนี่ยผมใส่ไปแค่สามกิโลใช้ในถังหมักนะอืมใช้ในถังหมักอืมส่วนทางดินเนี่ยใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลักอืมอ่า อย่าใช้ยาฆ่าหญ้า อย่าใช้ยาเร่งนะทีนี้ยาเร่งจะพูดเรื่องยาเร่งนะ อย่างบัวขาวเนี่ย หรือแมนนี่บาเกียวเลยก่อนแข่งเขาต้องตรวจยาโดบ หลังแข่งเขายังตรวจยาโดบเลยนะ ยาโดบคือยาเร่งนะ ยาโดบใช้กับนักกีฬานะแต่ถ้ายาเร่งคือใช้กับต้นยางนะทำไมก็ห้ามใช้ยาเร่งยาโดบในนักกีฬาครับเพราะใช้แล้วมันตายไง มันเป็นอันตรายต่อต่อนักนักกีฬาถึงชีวิตนะเขาถึงห้ามครับนะ คุณเคยจำได้ไหมเบนจอห์นสันน่ะนักวิ่งร้อยเมตรของไอ้แคนาดาเนี่ยที่วิ่งได้ เก้าจุดเก้า นะนักกีฬาโอลิมปิกอ่ะถือว่าเบนจอห์นสันวิ่งเร็วที่สุดในโลกนะ แต่ตอนหลังเขามาตรวจพบว่าเบนจอห์นสันน่ะ ใช้ยายาโดบนะเขายึดเหรียญนะ เขายึดเหรียญ ทำไมก็ห้ามใช้เพราะกลัวนักกีฬาจะตายครับยาเร่งเหมือนกัน ยาเร่งเหมือนกัน ไอ้ไอ้คนขายยาเร่งเขาโฆษณาทั่วไปแหละบอกว่า ใช้ยาของเขาแล้วยางออกดีกรีดและกรีดได้ตลอดปีตลอดชาติครับได้ไม่เถียง แต่ตายครับไม่ถึงยี่สิบปีตายหมดอะยางพวกนี้นะบางบางต้นนะ ที่ใช้ยาเร่งนานๆเนี่ยมานานนะเอาเลื่อยยนต์ไปตัดต้นลงมาเนี่ยพอ ต้นขาดเนี่ย ไม่มีน้ำยางออกมาแม้แต่หยดเดียวครับ อย่าใช้ครับอย่าลืมนะยางพาราเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยปีครับนะอยู่ได้เป็นร้อยปี อ่า ทีนี้ ไอ้น้ำหมักเนี่ยนะน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมเนี่ยนะอืม ถ้าท่าน มีพืชสวนครัวหรืออยากลองใช้ก็ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้อืม อ่า แต่ ส่วนไอ้ พวกราดำ ราไฟทอปธอร่า ราดำราไฟทอปธอร่าเปลือกเน่า รากเน่าน้ำยางไหลนะน้ำยางไหลอันนี้มันเป็นทุกสวนนั่นแหละ ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านมีสวนเยอะๆนะมีสวนเยอะๆนะ ท่านต้องหมักเองนะอืมนี่ ใช้ซุปเปอร์เอ็มนะหมักเองครับ เมื่อก่อนเนี่ยตัวเนี้ย ที่ที่ผมพูดใหม่ๆนะ คนคนก็จะมีข้อครหาว่าเฮ้ย โม้หรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าครับนะ ผมรู้ เอาข้อมูลอันเป็นเท็จลงคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้ามีคนไปแจ้งความ ร้อยร้อยคนเนี่ย ร้อยคดีความมันไม่มีใครเสี่ยงครับผมไม่เสี่ยงเรื่องนี้ผมไม่เสี่ยง มีคนมาดูงานที่สวนผมเนี่ยเยอะมาก มีวันนี้แหละที่ไม่มีที่ที่ได้ออกคลิปมีวันนี้ที่ไม่มีนะแต่ผมยินดีนะ คนที่มีสวนยางบอกมีห้าสิบไร่มีร้อยไร่มีสามสิบไร่เลย ผมบอกว่าคุณมาเลยมาหาผม เอาคนกรีดเอาคนงานมาด้วย เพราะทั้งเจ้าของสวนทั้งคนงานจะได้ฟังพร้อมกันไงจะได้ไม่ไม่ไม่ไปทะเลาะกัน คือคนงานเนี่ยเขาไม่อยากทำ เจ้าของสวนก็ผลักภาระไปคนงานคนงานไม่อยากทำครับถ้ามาพร้อมกันฟังผมพูดปุ๊บโอ้เขาเข้าใจ มีหลายคนมีหลายสวน ที่มาพร้อมกับคนงานปุ๊บสวนคนคนงานโอ้เท่าแก่นะเมื่อก่อนกรีดสามสิบไร่เนี่ย เลิกแล้วเดี๋ยวนี้นะกรีดสิบห้าไร่พออีกสิบห้าไร่ปล่อยมันฟื้นพอปีต่อไปก็ไปกรีดอีกปีที่พักเอาไว้สลับกันไปสลับกันมา ได้เท่าเดิม ได้ดีกว่าเดิมด้วย แต่ประหยัดเวลาไปครึ่งหนึ่ง อ่า ไอตัวเนี้ยไอซุปเปอร์เอ็มเนี่ยนะซุปเปอร์เอ็ม กับน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมนะกับสูตรกำจัดเชื้อราครับนะ ถ้าท่านอยากต้องการนำไปใช้นะ โทรมานะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ อีกครั้งครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ นะ หรือถ้าอยากจะคุยกับผมนะโทรมานะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ครูสะเอ็มบุญเสนาถ้า ถ้าอยากจะมาเยี่ยมสวนผมนะสวนอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครสวนผมเนี่ยจะอยู่ห่างจากเต่างอยประมาณสัก ห้าหรือหกกิโล อยู่ห่างจากวัดถ้ำผาแดนประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลนะ อยู่ห่างจากโพนยางคำประมาณสัก สิบสามสิบสี่กิโลท่านมาเที่ยวสวนผม มาฟังผมพูดเสร็จแล้วท่านก็ ไป ไหว้พญาเต่างอยขอโชคขอลาภกับพญาเต่างอยเสร็จแล้วก็ไปกินสเต็กที่โพนยางคำ พอกินสเต็กเสร็จก็ไปเที่ยว ถ้ำผาแดนต่อ หลังจากนั้นท่านจะไปนอนที่นครพนมก็ได้หรือจะไปนอนที่มุกดาหารก็ได้สำหรับชาวสวนยางที่อยู่ไกลๆนะ ที่อยู่ไกลแล้วมาเยี่ยมผมไม่ได้นะ ไม่ต้องมานะ เอาเงิน <laughs> ประหยัดเงินค่ารถเอาให้นะ ไปไปติดตามผมทางช่อง YouTube นะ ช่อง ครูสะเอ็มบุญเสนาครับ หรือไม่ก็ไปดูที่เพจซุปเปอร์เอ็ม โดยครูสะเอ็มบุญเสนา หรือไม่ก็โทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ อีกครั้งครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ อ้าวสวัสดีครับ